มาแล้วค่ะ มาแล้วเห็นไหมคะ เห็นข้าวที่แม่นิดสั่งมาไหม อันนี้เป็นรสชาติข้าวกับไก่ผัดถั่วลิสงนะคะ ข้าวพี่จ้านกล่องนี้นะคะ ราคากล่องนี้นะคะ สั่งมาจากเมืองจีนก็ เป็นราคาไทยก็ 129 บาทถึง 130 บาทนะคะ แต่จะถูกนะคะ ราคานี้จะถูก เพราะว่าตรงมุมตรงหัวพี่จ้านสังเกตไหมคะ จะเห็นว่ามันมีรอยยับอยู่ ถ้ามีรอยยับอย่างเงี้ย ก็ถือว่าราคาตกนะ ก็เลยขายถูก แต่ถ้ากล่องที่ไม่มีรอยยับเลย ตึงเป๊ะเลยนะ ไม่ทำให้หน้าพี่จ้านเสียโฉมนะ จะกล่องละประมาณ 170 นะคะ เราก็เลยซื้อแบบกล่องมันยับหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ เอามารีวิว พอเราซื้อปุ๊บเขาก็จะแถมรูปพี่จ้านมาให้ด้วย เห็นไหมคะ รูปพี่จ้านได้2ภาพ สำหรับ FC ท่านไหนนะคะ ที่ดูรายการของแม่นิดมาเองอยู่นะคะ ถ้าอยากได้รูปพี่จ้าน คอมเมนต์มาเลยนะคะ คอมเมนต์มาใต้ YouTube วันนี้เลยนะคะ ว่าอยากได้รูปพี่จ้าน เดี๋ยวแม่นิดจะส่งไปให้ทางไปรษณีย์เลย โดยไม่เสียค่าจัดส่งด้วยนะคะ บอกชื่อบอกที่อยู่มานะคะ จะส่งไปทางไปรษณีย์ให้ค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูขั้นตอนการทำข้าวพี่จ้านกันดีกว่า ว่ามันจะทำยังไงง่ายแค่ไหน ลองดูนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำข้าวพี่จ้านนะคะ ลองดูนะคะว่าข้าวพี่จ้านจะรสชาติเป็นยังไง หลายคนเคยทำมาแล้ว แต่แม่นิดยังไม่เคยทำค่ะ ก็เลยจะลองมาทำดูนะ แล้วจะชิมให้ดูว่าข้าวพี่จ้านเนี่ยอร่อยแค่ไหน แล้ว FC อย่าลืมนะ ถ้าคนไหนชอบ คลิปนี้นะคะ จะได้แจกรูปพี่จ้านด้วยนะ เม้นมาใต้วิดีโอนี้นะคะ แล้วแม่นิดจะส่งภาพไปให้ฟรีเลยค่ะ ทั้งค่าส่งรูปเลิฟให้ฟรีหมดเลย แกะออกมาแล้วค่ะ แกะออกมาแล้วเห็นไหม แกะข้าวพี่จ้านออกมาแล้ว จากนั้นก็เปิดฝา <laughs> เปิดฝาอย่างนี้นะ อันนี้ใหม่ๆซิงๆเลยนะเนี่ย พอเปิดฝาเสร็จในกล่องมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ จะมีซองอันนี้ คงเป็นซองเครื่องปรุงเขานะ ไอ้พวกกงไก่อะอ๋อ รสชาติอะไรบอกแล้วใช่ไหม วันนี้รสชาติข้าวพี่จ้านเป็นข้าวกับไก่ผัดถั่วลิสง แล้วก็มีซองนี้ นี่พอก่อนไอ้ด้านนี้ก็จะเป็น ข้าวฮะ และอันนี้ก็จะเป็น อะไร อ๋อ ข้าว เป็นพวกข้าวเป็นกับ และในนี้ก็เป็นซองร้อน แล้วก็จะมีช้อนให้คันหนึ่ง นี่แกะใหม่ๆเลยนะ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็แกะซองร้อนออกมาก่อน นะ อ๋อ มีกรรไกรอยู่ไหนนะ อ๋อ อยู่ข้างนี้ มีกรรไกรด้วย นี่กรรไกร ตัดกรรไกรมาเราจะรีบทำรีวิวเร็วๆนะ เดี๋ยวคนดูเบื่อ เพราะว่าทำช้านี่เขาไม่ชอบหรอก วัยรุ่นนี่เป็นซองร้อน ไม่รู้เขาเรียกซองอะไรก็ไม่รู้นะ ดังนั้นข้างบนเนี่ย เราก็วางฝาอันนี้ เห็นไหม ซองร้อนอยู่ตรงนี้ ข้างบนก็วางฝาอันนี้ วิดีโอไม่ชัดใช่ไหมล่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอก แล้วอันนี้คือข้าวใช่ไหม และอันนี้คือน่าจะเป็นกับซองนี้เป็นข้าว พอเป็นข้าวปุ๊บเราก็ฉีกข้าวใส่ลงไป ฉีกข้าวใส่ลงไปแล้วเห็นไหมคะ ไม่เห็นใช่ไหมคะ <laughs> ไงอ่ะเอียงให้ดู พอฉีกข้าวใส่ลงไปแล้วก็ ใส่กลับลงไปอีกด้านหนึ่งใช่ไหมน้องโด กลับใส่ลงไปอีกด้านหนึ่งหรือเปล่าใส่กลับลงไปอีกด้านหนึ่ง นี่กลับอยู่ด้านนี้ แมวได้ยินเสียงแมวไหมคะ แมวจะมีกินข้าวพี่จ้านด้วย นี่ใส่กลับลงไปอีกช่องหนึ่ง เดี๋ยวจะถ่าย เดี๋ยวจะเอาวิดีโอมาให้ดูใกล้ๆ นี่ อันนี้พอเราได้ ไก่เสร็จแล้ว ใส่ไก่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ อันนี้เราก็ใส่ไอ้ผงอะไรก็ไม่รู้ว่า นะอ๋อถั่วนี่มันเป็นถั่ว ใส่ถั่วไปค่ะ โรยลงไปบนไอ้ไก่เนี่ยนะ โรยลงไปบนไก่ เห็นไหมมีถั่วมีไก่ เสร็จแล้วก็มีผักละมั้ง มีผักอีกซองหนึ่ง นี่มีผักอีกซองหนึ่ง อันนี้เป็นข้าวจากเมืองจีนนะ เขาทำมาหลายปีแล้วล่ะ เทคโนโลยีเขา ล้ำสมัยมาหลายปีแล้ว ผักนี่ฉีกไว้บนข้าวเลยไหม หรือฉีกไว้บนไก่ บนข้าวก็ได้ เพราะเดี๋ยวเราก็เทน้ำหมดเลยใช่ไหมล่ะ ผักก็จะมีพวกข้าวโพดนะที่เห็นนะ เหมือนก็จะเป็นข้าวโพด เหมือนก็จะเป็นข้าวโพด แล้วก็พวกไอ้ ผักชีอะไรประมาณเนี้ย จากนั้นเขาก็ให้เราใส่น้ำ ใส่น้ำไปแค่ไหนนังโด ตามขีดเขาใช่ไหม <laughs> มันจะมีขีดอยู่ในเนี้ย แล้วก็ใส่น้ำไป เขาจะมีขีดบอกอยู่ พอใส่น้ำไปเสร็จแล้วเราอย่าเพิ่งปิดฝานะ นี่ เพราะมันมีสองชั้นใช่ไหม ชั้นล่าง แล้วก็เอานี่เห็นไหมมันเอาออกมาวางไว้ก่อน ชั้นล่างมันเป็นถุงร้อนใช่ไหม ชั้นล่างมันเป็นถุงร้อน เขาก็ให้ใส่น้ำเท่าขีด ท่วมไอ้ถุงร้อนเนี่ยใช่ไหม ประมาณท่วมถุงร้อน อ่ะ ใส่น้ำไปก่อน แล้วเดี๋ยวเอาข้าววางไว้ข้างบน พอใส่น้ำไปปุ๊บ ท่วมไหม อีกนิดนึงใช่ไหมใส่น้ำไปอีกนิดนึงค่ะ นะ ท่วมถุงร้อนนะ แล้วก็เอาข้าวที่เราแกะเอาโอ้โหเอานี้ควันมันเริ่มออกแล้ว เรารีบปิดค่ะ รีบปิด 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 อ๋อ ปิด ปิด ปิดถูก อย่างเงี้ย มันก็จะเดือดอย่างเงี้ย เป็นควันออกเห็นไหม 15 นาที คอย 15 นาที แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไง เห็นไหมคะ เห็นควันออกมาไหม ตอนนี้กี่นาทีแล้วนะ ประมาณ ประมาณ 5 นาทีนะคะข้าวพี่จ้านนี่ประมาณ 5 นาทีแล้วนะคะ สนุกไหมล่ะคะ สนุกสิคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะตัวเอง เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยก็จะสนุกมากกว่านี้อีก เดี๋ยวจะตั้งกล้องให้ดีๆเลย นี่ควันออกเต็มเลยอะ เห็นไหมควันออกเต็มเลย 5 นาที ทั้งหมด 15 นาทีนะ แล้วลองมาดูนะว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่าสามารถเติมพวกผักไข่เขยอะไรลงไปได้อีก ไม่เอาละวันนี้เอาแค่นี้ละเขามีผักมาให้แค่ไหนเราก็กินแบบนี้ลงไป เนาะ โอ้ยควันท่วมเลยควันท่วมเลยเนี่ย ไอ้ผงนั้นมันเป็นผงพอโดนน้ำปุ๊บมันก็จะทำให้เดือดเดือดแล้วเกิดความร้อน มันก็ทำให้ข้าวเนี่ยสุกขึ้นมา เวลาแล้วค่ะ 15 นาที มันร้อนนะเนี่ยฝาเนี่ยมันร้อนนะ เป็นยังไงบ้าง นี่ เสร็จแล้วข้าวมันสุกไหม เดี๋ยวลองชิมก่อนนะ เดี๋ยวลองชิมก่อน ว่ามันแต่มันร้อนมากเลยนะข้าวมันดูนิ่มๆเนาะ ข้าวมันดูนิ่มๆสุกไหม เดี๋ยว คราวนี้เราลองมาชิมกัน โดนตรงขอบนี่มันร้อนมากเลยนะ ข้าวมันก็แปลกๆเนาะ ข้าวมันเป็นเม็ดไม่เหมือนข้าวบ้านเรานะ เม็ดมันเหมือนเม็ดหักๆอ่ะ เดี๋ยวลองชิมนะ แต่ข้าวมันสุกนะข้าวสุกอยู่ โอ้โหไก่ก็แบบร้อนเลยไก่หรือหมูนะไก่ใช่ไหม เขาก็ปรุงรสใช้ได้อยู่นะกับเขาอะที่เป็นไก่ผัดถั่วลิสงอะ โอ้ร้อนมากเลยร้อน ร้อนไม่น่าเชื่อเลย ข้าวมันก็กินได้นะ ตอนแรกยังคิดว่ามันจะกรุบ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 นะมันไม่กรุบอ่ะ มันก็ทำใช้ได้อยู่ แต่ถามว่า มันราคาแพงไหมแพง100 กว่าบาทเนี่ยเรา ข้าวผัดของหน้าบ้านเราหน้าปากซอยอ่ะข้าวกะเพราอ่ะ35 บาทถูกกว่าเยอะแต่อันนี้มันเหมาะสำหรับตอนไหนอ่ะตอนถ้าเราออกไปธุระหรือไปเข้าป่าไปอย่างเงี้ยนะแล้วเราไม่ได้เตรียมเตา กงเตาแก๊สหรือเตรียมอะไรไปอ่ะไอ้นี่มันก็ง่ายอยู่ใช่ไหมเหมาะสำหรับเข้าป่านะ มันก็ง่ายอยู่ฉีกซองร้อนปุ๊บมันก็ขึ้นความร้อนขึ้นมาปุ๊บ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 เสร็จแล้วตั้งไว้15 นาทีมันก็กินได้เลยอ่ะ อร่อยนะ รสชาติไอเนี่ยไก่ผัดเม็ดถั่วลิสงเนี่ยไก่ผัดถั่วลิสงเขาปรุงอร่อยเลยล่ะเขาปรุงอร่อยเลย เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคลิปหน้า แม่นิดจะทำรีวิว บะหมี่ของเมืองไทยกับบะหมี่ของจีน นะคะวิธีการทำเหมือนกันมีซองร้อนด้วยของไทยก็มีซองร้อนแล้วนะเมื่อวานไปซื้อมาเดี๋ยวจะลองรีวิวระหว่างไทยกับจีนดูนะคะว่าอันไหนรสชาติอันไหนจะอร่อยกว่ากัน อร่อยอร่อยใช้ได้ใช้ได้เลยใช้ได้